เออ การบ้านวันละหนึ่งหน้ากระดาษพ่อก็ยังไหว พ่อเสียงนกห้องเปลี่ยนไปว่าเปลี่ยนหนักมันขี่ข้างห้องแล้ว
อืม
มันเอาเท่านั้นหนักมันว่า
จ้าปู
ครับสำหรับ อี พี สองนะครับเด้อเอามารับชมบรรยากาศไปนำกัน มาลุ้นว่าปู่ตาเพิ่นสิให้แนวทางเฮางวดนี้ วันที่สิบหกที่สิถึงนี้นะครับเนาะ เป็นตัวใดแท้นะครับเนาะเอาฟังเบิ่งนำกัน วิเคราะห์ไปนำกันครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะครับเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีความเสี่ยงนะครับเด้อ มีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุด ถ้าผู้ใดเชื่อมั่นและศรัทธา ก็ ลงทุนได้ครับผมตามนั้นครับไปเบิ่งนำกันครับผม
ก็ถือว่ากับกินน้ำมะพร้าวชักกัน
แน่ ขันรายการอีกแล้ว
เอออีกแล้วอีกแล้วว่าท่านเอาอีกแล้ว
เออ เออ
น้ำกำลังถึงมันว่าท่านว่าเป็นแต่น้ำมะพร้าวเขาได้กินแล้วว่าท่านได้กินจักเทื่อ
เออ โอ้มื้อนี้ติครับ
เขาได้กิน
เอาเอา
อืมแท้แท้แท้ เฮ็ดจังไดกับมาขอ
อืม
เออ เอาเฮ็ดจังไดล่ะพ่อ สิเฮ็ดจังไดล่ะพ่อบัดนี้พ่อ เลขรถที่เอาตรงไหนล่ะพ่อ
อืม
เลขรถที่เอาตรงไหนล่ะพ่อบอกมาดีๆว่าท่าน ข้าเจ้าท่านบ่ได้รถดีว่าท่านเขาว่า
ครับผม
มาเว้ายากแท้ จะเอาเลขรถว่าท่าน
อืม
เลขรถมันเป็นที่ดีมงคล เลขรถพ่อกะ เจ็ดหนึ่งได้ล่ะ เลขรถพอขั้นแดงแดง
อืมขั้นแดง
เลข เออบาดนี้อันอันขั้นแดงเป็นอ้ายเขา เป็นอ้ายเขา
ครับผม
บัดขั้นที่เต้ามาบัดเป็นน้องนี่ว่ะ เป็นพี่กับน้องกัน รถกับเป็นพี่น้องกันได้อยู่ดิ
ครับผม
หูจักว่า เป็นพี่กับน้องกันว่าท่านว่า ขั้นในมันกาเป็นน้องเก๋ว่าท่านว่า เป็นพี่กับน้อง ขั้นที่สองต่อมามันเป็นหนึ่งหนังเนาะ ขั้นต่อมามันเป็นหนึ่งหนังเนาะหนึ่งหกกับว่าแม่นได้เลย
โอ้ยบ่
หนึ่งหกกับว่าแม่นได้เลย
บ่แม่นเนาะปูเนาะหนึ่งหก โอ้ย
หนึ่งหกขั้นที่แรกนั่นได้ อีเถ่านั่นได้
โอ้
หูจักอีเถ่าของพ่อบ่
โอ้
ที่ไปว่ามีใครเห็นจักคือว่า ว่ามันเถ่า พ่อที่ไปกับว่าหูจักว่าพอได้พ่อที่ขั้นเก่านั่นแหละไป
อืม
อืมขี่ขั้นนั่นละ
อืม
กลับไปกลับมากลับมากลับไปหัวชักหัวขวางที่นั่นละน้ำไหนน้ำนั่นน้ำไหนน้ำไหน ที่ไปกับหัวชักหัวขวางที่ไปกับหัวชักหัวขวาง ที่ขั้นเก่านั่นแหละที่ขั้นเก่านั่นแหละคนจังว่าหูจักพ่อกันยังวะ ที่ขั้นเก่าหัวชักหัวขวาง ที่ขั้นเก่านั่นแหละ
โอ
ที่ละขั้นไม้เขาจำได้
้
นั่นแหละที่ขั้นเก่า แต่ว่าคือว่าจะเอาขั้นไม้นี่ ว่าจะป้าเอามา ขั้นเก่าพอที่อีหลีอยู่ดิ ที่ดีอยู่ดิ
อืม
หัวซักหัวขวม
แต่ว่าคนบ่ค่อยเห็นหรอกคนบ่หูจักว่าพอที่ละว่ามันเก่าอืม ว่ามันเก่าเขาได้บ่เห็น ขั้นอีเท่านั่นน่ะหูจักอีเท่าวะ
จ้าปู่
อืม เท่ากับไม่ฤทธิ์ไม่เดช เท่ากับแกกล้าถามมาคุณนี่ แกกล้าถามมาคุณนี่ พาพอขี่ไป ขี่ไป ขี่ไปแล้วก็ขี่มาได้อยู่ดิเห็นว่ามันห่างๆกันกันอะไรกลับไปกลับมาได้อยู่ดิ
อืม โอ้ขี่กลับไปกลับมา
โอ้ที่กลับไปกลับมาได้คือเก่า เมาปันไดกะว่าลม <laughs> เมาปันไดกะว่าลมที่หัวชักหัวขวางไปกะว่าลม เงือกบ่
อืม
เงือกรถบ่แต่ว่าขั้นไวพอมันแพง บ่ใครอยากขี่ปานไหนหรอก ขี่ขั้นเก่านั่นแหละขี่ไปจังไหนก็ได้ตกลุกก็ได้ ขึ้นผู้ขึ้นผาก็ได้
อืม
ล่องผู้ล่องผาว่าได้ขึ้นผู้ขึ้นผาได้ว้ายมันเป็นจังสัน
อืม
เออขี่ขึ้นทั้งผู้ได้ดิ
โอ
เก้าเก้าห่างห่างก็ได้
้
บ่มันธรรมดาขี่ขึ้นทั้งทั้ง
โอ
ทุกทุกขนาด้ ขี่ขึ้นทุกทุกขนาด
ครับผม
อืม ขี่ลงว่าอยากขี่ดักอยากขี่โชว์ซื่อๆนะ ขี่โชว์ขึ้นทุกทุกนะเออว่ารถเก่านะ
อืม โอ้คันเก่าอยู่
รถเก่ามันจะขึ้นได้ว่าเขาว่า พอถ้าที่ถือแล้วที่ขึ้นเลยที่ขึ้นเลย ขั้นเก่าเก่าเอามาแข่งกันรถว่าเทียนะ
อื
อืม
ม
ที่ขั้นเก่านั่นแหละอืม ที่รถขั้นเก่าที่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 ขึ้นไป ออดหลอดออดหลอดคนนี้ ว่ามันธรรมดาดิ ว่าไม่ไหลดิ
อืม
ว่าไม่ไหลเลยที่ร่างกองกอยจะคิดหลายว่าไม่ไหล
อืม
คือว่าไม่มีหกสนุกปู่
อืม
อ๋อกับหัวชักหัวขวางแต่มันว่าหัว
อื
โอ้
จัก
ม
ที่ขึ้นไปกันยังว่าที่ขึ้นไปที่ขึ้นไปื
อ ม
ที่ขึ้นไป ที่ขึ้นไป
อืม
ที่ขึ้นไป
<laughs>
เลขรถกับที่หกที่ขึ้นไปมันเป็นที่เจ็ดหรือที่หกก็จังมันเปิดหลายแล้ว
โอ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
้ โอ
บอกว่าวันที่เท่าไหร่
วัน
สิบส
การบ้าน
ที่สิบสอง
อง
วันที่สิบของเดือนอะไร
เดือนแปด
พศสองพันห้าร้อยเท่าไหร่
หกสิบสี่
เออขี่รถขึ้นนอน การบ้านวันละหนึ่งหน้ากระดาษ
เออขี่รถขึ้นนอน
ขี่รถขึ้นนอน
รถคันเก่า
อืม
หนูจักรถคันเก่าวะ
จ้าก็จะ
ที่คืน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 ไปว่าที่เรามา
อืม ครับผม
ที่คืนไปเพราะว่ารถคันเก่าคนว่าเห็น คนว่าจะมาถึงตายนะว่าทางรถคันเก่ามันคืนนอนว่าอะไรบอกหาว่าหาว่า พลังดีกับว่าขันใหญ่
อื
ที่คืนที่คืนที่คืนที่รีที่รีที่รีที่คืนหมดจักว่า
ม
เราเบิกแถ เป็นหัวหน้าห้องจังไหน
<laughs>
เป็นหัวหน้าห้องก็ยังคิดหนักเลย เออจะว่าเขาถอดตกแล้ว ถ้าเขาถอดตกว่าได้ดิ เอ้าการบ้านวันละหนึ่งหน้ากระดาษ ตั้งตัวที่ขั้นเก่านั่นแหละ เขาว่ามันถมบุกถมบัน
จ้าปู
ขั้นไม่พอค่าแพง เพราะว่าเอาไปบืนใช้หรอกเอาจอดไว้นี่ล่ะ จอดไว้ให้คนวงนี่ล่ะว่าได้เสียค่าจอดนี่ล่ะ จอดไว้นี่ล่ะขั้นเก่า ขั้นเก่ากับขี้ขึ้นไปขี้ขึ้นไปคุณจะขี้ขึ้นไปวะ
จ้าปู
เออสูงไปได้ก็ขึ้นได้
ครับผม
จ้า
สูงไปได้ก็ขึ้นได้ขั้นไม่จอดไว้นี่เออว่าเอาขึ้นน้ำเมาดัก ว่าเอาขึ้นไปที่ขั้นไม่แพงก็ยังว่าแพงจอด
จ้า
อื
ไว้นี่จอดไว้นี่
ม
ขั้นเก่าขึ้นไป ขั้นไม่เอาจอดไว้นี่ ค่าแพงว่าให้มันหมื่นน้ำมู
เออ
เออ แห้งก็ตามผู้ลังคนว่ารถไม่แห้งแห้งคือว่าเอาคืนพอบอบอบอ ก็ยังว่าค่าแพง
จ้า
ก็จอดไว้นี่ละมันคือเป็นหนังเพราะว่า จอดไว้ให้คนเบิ่งทื่อๆเนี่ย เอ้า ไม่แต่ขั้นเก่าน่ะมันมันหมื่นคืน มันหมื่นคืน คืนผู้คืนผาได้เถอะ ว่าเทียเอารถที่นั่งสมพรมาแข่งกันรถ
อืม
ถือรถพอว่าไร จังไรก็ถือว่าไร เอ้า มันมีแห้งเท่านั้น เท่านั้นถอยมั้งเขาพอถูนะ เขาพอขึ้นที่นี่ที่นี่ที่นี่
<laughs> โอ้
ขึ้นได้ถึงถึงมาหาแห้งก็ขึ้นว่าได้รถแต่ละ
ครับผม
เออถือได้ขึ้นหนังถือรถพอว่าได้กันยังวะ
อืม
รถพอนี่ขึ้นที่นี่รถกันยังวะว่าเทียขับแข่งกันปะ
อืม
ขับแข่งกันบ่
แรงดีไม่มีตกตัวนี้กู
เออ เออแรงนี่ว่าไม่ตกไปอีถัง
อืม
บักเพียเองแต่ว่ารถบักเพียเองตอนมาตอนมาจากน้ำคมพออยู่ดิ
อืม
รถขั้นไงไงนั่น
โอ
ออก้ไม้นั่นน่ะจากน้ำคมรถพออยู่ดิผัดพ่ออยากคืนได้อยู่ดิจากมือน้ำเขา มาถึงก็มือได้อยู่ดิ
อืม
มือคืนทั้งนานั้นไหมมือคืนไหม
อืมเป็นกินนั่นน่ะ
มือคืนมือคืนนั้นไหม
จ้าปู
บ่มีถอยหลังว่าท่านว่าเสียเองบ่มีถอยหลังโอ้ผ้ามือกับมือคืนคือกันว่าท่านว่า
อืม
เออ
อืม
มาใครอยู่ที่ล่ะ
ใครให้ปู
มันถือมือน้ำกลมอยู่ ใครอยู่ดอก แต่ว่ามาหาแห้งว่าได้
อืม
ว่าได้คืนน้ำว่าจอดไปหันละ
ครับผม
เออ ไม่จอดเลย
จอดไปหวังเก่า ว่าได้บืนครับแต่ว่ารถบักเสียเอกบืนน้ำกลม เออคืนได้น้ำกันด้วยดอก
เบื่อทั้งหนาพี่ปู
ได้ด้วยดอก เออบืนคือทั้งหน้าฉันว่าผู้ใดจะบืนคือทั้งหลัง ไปก็ฉีกก็ได้นี่นั่งฟังคอยไป
ตัวใดล่ะเลขข้างหน้า
เอาเขาก็บืนทั้งหน้าฉันตัว
สองเจ็ด สองเจ็ด
บืนรถแหม
สองโอ้สองเจ็ด
ผู้ใดจะไปบืนทั้งหลังบืนทั้งหลังเขาเกินว่าถอยฉันตัว
สองเจ็ด
เออว่าไปจังท่านแต่ยังว่าบืนขึ้นบืน
อืม
มันขึ้นอยู่
ขึ้นบืนขึ้น
เลขสี่ตัวเลข
รถคันไว้จอดไว้ไหนจอดไว้ไหน
แปดหก
รถคันเขาบืนขึ้นบืนขึ้นบืนขึ้นเท่านั้นนะการบ้านเราได้หนึ่งหน้ากระดาษ
เลขตัวใหม่
เออ คักว้าว
ครับผม
คักว้าว บืนขึ้นบืนขึ้นกันยังวะ
มันขึ้นได้ทั้งสองขั้นอยู่บ่ปู
ขึ้นได้ไหมเขาบอกเพียงเอกที่น้ำเกินขึ้นไป
โอ้
อืม
ขึ้นไปคือกันนี้
อืม
ว่าที่แรกพอว่าถือว่าให้น้ำคนอยากไปคนอยากไปก็ไปน้ำก็ใจบืนขึ้นน้ำกันได้ไหม
อืม
เอาดีเยอะดีใครเยอะใครเยอะใคร
ของปูไปก่อนเนาะของเจ๊เอกน้ำก้น
เอา น้ำก้นไปเอาบืนขึ้นน้ำกันน่ะ ได้อีหลียังวะ
อืม
บืนขึ้นได้อีหลีแต่เขามาหาแห้งบืนขึ้นมาได้
เหลือได้
โอ้
มาขี่ได้ก็รถพอแท้
ย อืม
ให้จังไหน
มัน
อาบืนมาได้ว่าสิไปเออว่าไปดอกว่าท่าน
มันบ่คือมาแดงละปูเอ้ย
เออว่ามันมาแดงดี
โอ้
ขั้นเก่าดิ
เก่าเสื้อหมอบเสื้อหมอบ
โอ้คันเก่า
เออขั้นเก่าได้อี
ที่เขา
โอ้
เท่านั้นแหม
เขา
โอ้ย
ขั้นอีเท่านั้นแหม
เขา
โอ้ครับผม
เออขั้นอีเท่าพ่อขี้หัวทักหัวขวบไปนั่นแหมอันไปถามเขาว่า เฮ็ดจังไหนเรา ไม่เฮ็ดให้วิ่งแท้ขั้นนั้นล่ะ
อืม
ขั้นนั้นล่ะ ขั้นอีเท่านั้นล่ะ รู้จักว่า บัดนี้พ่อสิพาบืนคู่ก็ยังว่า บืนขึ้นก็ยังว่าบักเสียเอกจะไปนั่งกับบืนขึ้นน้ำกัน
อืม
ว่าบืนไปแล้ว
น้ำกรด
ที่รีที่รีขึ้นได้หรือล่ะ ขึ้นได้หรือยังวะ เอาที่ถูกเบิ้งวางวางมันเถ่า ปานรถมันเถ่ามันจะขึ้นได้พอมันขึ้นได้พี่ ขึ้นได้เพื่อเก้านั่นอืม
เสียเอกกันคู่หน้าคือคู่หลังปู
ปาขึ้นทั้งหน้ากันยังวะ
โอ้ขึ้นผู้ขึ้นทั้ง
เออเบือนคือทั้งชัดตัวเบือนคือ้ทั้งหน้าผู้ใดที่เบือนทั้งหลังกันยังวะ
โอ โอ้โห
เออเอารถเบือนทั้งหลังมันเบือนอะไรจังวะ
บ่ได้แล้วปูมีแต่มี
เออถอยหลังขึ้นมาดิ
มีแต่ถอยแล้ว
ถอยหลังขึ้นมากับหัวชัดทุกอันชัดตัว เอาทั้งหน้าก็เบือนขึ้นเบือนขึ้นทั้งนี้เท่รี่ที่รี่ขึ้นไปแล้วเบือน
<laughs> อืม
มันไม่ไหลลงดิขึ้นเลย
อืม
มันไม่ไหลลงเด้อ
ไหลลง
โบ
เบรกอยู่ดีขนาด
อืม
เออ
ที่รี่ที่รี่ที่รี่ขึ้นเลย เอาพิจารณาเบิ่งถัดตัว
อืม
ผู้ใดอยากไปบืนผู้น้ำพอกระบืนแต่ว่าพ่อคิดว่าบืนว่าอะไรจะขั้นน่ะ
อืม
คือเขาพ่อว่าไรว่าแค่เอกกันน้ำน้ำคนพ่อไป
อืม
เขาคืนได้น้ำกัน
อืม
คืนได้น้ำกัน เออเอาเอาเท่านี้ละ
ครับ
ครับผม
มันแล้วถามไปบ้าง
ยังค่ะ
ถามมาจากไหน
อันนี้ถวาย
ที่เจ้าคันถวาย
เอฟซี เอฟซีเจวัน
เอฟซี
ซีเจวัน
เออเอ๊ะที่ถวายมาจากไหนถวาย
เจวัน ถวาย
เข้ามาถวายมาหนัง
ครับให้พรให้พรลูกๆได้มาสั่น
เอาให้พ่อลูกหลานถัด
ลูกหลาน
ให้ข้อมือแล้วกันนะจะเอาไปไหว้ไฉ ได้พรเขาเออ
<laughs>
ครับ
โอ้ยตอนนี้การบ้านก็สิหนักอยู่เนาะบัดนี้
วันนี้วันแม่ว่าซั่น
เอา
ปู่
อืมว่าซั่นล่ะ
มือนี้มือฉันมันดี
ครับผม
ให้ลูกหลานไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อ
ครับ
ให้หูจักคุณพ่อคุณแม่เออคาราบะพ่อแม่
ครับ
เออมือไหนวันสำคัญนะลูกเด้อให้เพิ่นอโหสิกรรมให้
จ้า
ครับ
ขอข้ามาราโทษอันไหนคิดว่าถือว่าต้อง
ครับ
เออขอเพิ่มนะลูกเด้อเป็นพระอันประเสริฐอยู่ในบ้าน
จ้า จ้า
เออว่าไทยน้ำแดงเขาว่าเขาว่าเข้าใจ
อืม <laughs>
เป็นพระองค์ประเสริฐอยู่ในบ้านเออให้กราบไหว้แม่เด้อ ผู้เป็นลูกก็ได้ <laughs> ต้องคักมาแม่ ว่าแม่ไทยพ่อกับแม่ไหวแต่ของนี่
โอ้
เออกราบพ่อกราบแม่ถัดว่าวันสำคัญหูจักว่า
จ้า
วันพ่อกับกราบพ่อกราบแม่น้ำก็ได้วันแม่กับกราบพ่อน้ำก็ได้ ว่าเป็นหนังหรอกแต่ว่าอย่าให้พ่อแม่กราบแต่ของมันถือว่า
<laughs>
นั่นละอันไหนดีดีแทบแทบกระทือให้พ้นกินถัดตัว
จ้า
อืม
จ้า
น้ำตายไปแต่พ่ออันนี้แทบแทบว่าฉันว่างไทยไปตองไว้
ครับผม
จักว่าที่ได้กินว่าได้กินแล้วมดกินเหมือน เออ
หมดกินหมด
น้ำไม่ชีวิตอยู่กับให้พ่อให้แม่เพิ่นได้อยู่ได้กินนะลูกเด้อ
จ้า
ครับ
จ้า
ที่ทำมาค่าขึ้นเฮ็ดน้ำกะจะเริ่มก้าวหน้าลูกไปขอพ่อน้ำเพิ่นนะลูกเด้อมันสำคัญ
จ้า
ค่ะ
เออว่าเป็นหนังลูกให้เจ้าดีไม่แห้งทั่วโลกนั่นแหละ
จ้า จ้า
เด้อพวกเราคนเฒ่าแล้วเขาว่าหูจักความหรอกนี่ ว่าหูจัก
อืมเอาอีกแล้ว
ไปไหว้พ่อไหว้แม่หรอกนี่ อยากให้แต่ลูกมาไหว้เจ้าของ
อืม
แต่ว่าเจ้าของมาเฮ็ดเป็นตัวอย่าง มาเป็นทางท่านคนก็ได้
ครับ
เท่าชื่อๆอย่างว่าเท่านั่งเกิดโดนชื่อๆกับไม่ ถ้าไปเนาะ
จ้าปู่
เออตอนนั้นล่ะ เออพ่อก็บอกให้เป็นคติสอนใจเช่าผู้ทุกคนและลูกหลานเด้อ เอาให้เจ้าเด็กไม่แห้ง
จ้า ปูนกนี่มันยังบ่เปลี่ยนแน่นบ่นี่ปู
บ้าว่าสิเวียนไปใช้นกเนี่ยว่ามันสิคานห้องมันเท่าห้องมันกระบาทอเก้ามันนั่น เดี๋ยววันที่สิบห้าครูจะเฉลย รอมันวันที่สิบห้าเฉลยมือเดียวจบ
<laughs> เออ
จบทุกอย่าง
อืม
มูจักว่า
จ้าปู
เอาหาทั้งท่านแล้วลูกเด้อให้เจ้าดีแม่ให้สุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลน้องให้ทองไหลมาให้ฝันดีๆก็ถือความวันที่สิบหกจะฝันเพี้ยนเด้อ
จ้า
อืม
คักแน่เนาะ ฝันดีๆฝันดีๆเอาเอาเอาจะดีไม่แห้งหรอก
นี่ครับผมอ่าทะเบียนรถปูเนาะครับเนาะ อ่า รถคันเก่าปู หัวซักหัวขวมบืนขึ้นบืนขึ้นแทนบืนขึ้นผู้ครับที่เพิ่นเว้าให้นะครับเนาะ อ่า เนาะครับเนาะเอาเอาชัดๆเลย แล้วก็ รถเสียเอก ก็แล่นนำก้นรถปูไปเพิ่นว่า แล่นนำก้นรถปูไปบืนจากบืนขึ้นผู้ ก็ขึ้นไปนำกันครับเนาะ เออ บืนขึ้นเอาตัวตัวข้างหน้ามันบืนเอาหน้าบืนขึ้นเพิ่นว่า แล่นนำก้นปูไป อันนี้ก็เป็นโรคเอ่อเลขรถเสียเอกนะครับเด้อ นะ นะครับเนาะ กลับมาวิเคราะห์ไปนำกัน นี่ครับผมข้างหน้าคู่หน้า นะครับก็มีซ้ำนี่ประมาณนี้นะครับเด้อ อืมใครจะ เอา พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง อ่า ขั้นนี้ก็เป็นรถเลขรถเสียเอกครับผม แมนบืนคู่คือไปนำกัน กับรถปู รถปูขั้นเก่า ครับผมทะเบียนก็ตามที่เห็นนั่นละ เอา เป็นแนวทางครับผม ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกันนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ